สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์เรื่องเล่าต่างมิติ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งครับ นั่นคือทฤษฎีสมคบคิดที่ว่า โลกของเราถูกควบคุมเบื้องหลังโดยมนุษย์กิ้งก่า หรือ reptilians สิ่งมีชีวิตคล้ายสัตว์เลื้อยคลาน ที่เขาว่ากันว่าสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้นะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะลองมาเจาะลึกกันนะคะ ตั้งแต่จุดกำเนิดของแนวคิดนี้เลยว่ามาจากไหน แล้วก็บทบาทของบุคคลสำคัญอย่างเดวิด ไอค์ที่ทำให้เรื่องนี้ดังมากๆ รวมถึงสิ่งที่ถูกอ้างว่าเป็นหลักฐานเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็มุมมองทางวิทยาศาสตร์ หรือว่าผลกระทบต่อสังคม เพื่อให้เห็นภาพรวมๆกันนะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มที่ต้นตอกันเลยดีกว่าครับ แนวคิดเรื่องมนุษย์กิ้งก่าในยุคปัจจุบันนี้ มันมีที่มาที่ไปจริง ๆ จังๆยังไงบ้างครับ
ถ้าจะพูดถึงรากในวัฒนธรรมสมัยใหม่นะคะ ส่วนหนึ่งต้องย้อนไปถึงงานเขียนแนว Pulp Fiction เลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่อง The Shadow Kingdom ของ Robert E. Howard คนที่สร้างโคแนนยอดคนเถื่อนนะคะ
อ๋อ คนเดียวกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ ปี 1929 นู่นเลย เขาเขียนถึงเผ่าพันธุ์โบราณที่เรียกว่า Serpent Men พวกนี้คืออยู่ในอุโมงค์ใต้ดิน สามารถเปลี่ยนรูปร่างเป็นมนุษย์ได้ แล้วก็ใช้มนต์มายาควบคุมจิตใจคนได้ด้วย ก็ถือเป็นต้นแบบสำคัญเลยค่ะ
อ๋อ มาจากนิยายก่อนนี่เอง แล้วภาพลักษณ์ของมนุษย์กิ้งก่าที่เขาพูดกันในทฤษฎีเนี่ยครับ เขามีลักษณะยังไงเหรอครับ
คือตามทฤษฎีที่พัฒนาต่อๆมานะคะ พวก reptilians เนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ก็มีลักษณะของสัตว์เลื้อยคลานอยู่ เช่นแบบว่าผิวหนังเป็นเกล็ด ยืนสองขา ดวงตาอาจจะมีม่านตาแนวตั้งเหมือนแมว หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานบางชนิด บางทีก็ว่ามีลิ้นสองแฉกด้วยนะคะ ความสามารถเด่นที่พูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือการแปลงกายเป็นมนุษย์ได้อย่างแนบเนียนมากๆ
แล้วเรื่องที่มาล่ะครับว่ามาจากไหนกันแน่
อันนี้ก็หลากหลายเลยค่ะ บ้างก็เชื่อว่ามาจากต่างดาว อย่างกลุ่มดาวดราโคหรือออริออน บ้างก็ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่น หรือกระทั่งเป็นเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ใต้โลกเรานี่แหละค่ะ มีอุโมงค์ มีเมืองลับอะไรแบบนั้นไปเลย
โห ฟังดูแบบว่าซับซ้อนนะครับ แล้วจากนิยายเนี่ยมันกลายมาเป็นทฤษฎีสมคบคิดที่แพร่หลายไปทั่วโลกได้ยังไงครับ ใครเป็นคนสำคัญที่ผลักดันเรื่องนี้ขึ้นมา
คนที่มีบทบาทสำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่ให้แนวคิดนี้ดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมาก็คือเดวิด ไอค์ค่ะ เขาเป็นอดีตนักฟุตบอลแล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวกีฬาชาวอังกฤษนะคะ เขาเริ่มพูดถึงเรื่องนี้อย่างจริงจังมาก ๆ ในช่วงทศวรรษ 1990 โดยเฉพาะในหนังสือของเขาที่ชื่อ The Biggest Secret ที่ตีพิมพ์ปี 1998 อันนี้คือสร้างแรงกระเพื่อมแบบว่าใหญ่มากค่ะ
ครับ หนังสือ The Biggest Secret เขาอ้างว่าอะไรในนั้นเหรอครับ ถึงได้ฮือฮากันขนาดนั้น
หลักๆ เลยนะคะไอซ์เขาเสนอว่าบุคคลสำคัญแล้วก็ผู้นำระดับโลกจำนวนมากเลย ไม่ว่าจะเป็น ราชวงศ์อังกฤษ ประธานาธิบดีสหรัฐอย่างจอร์จ W. บุชหรือว่าบิลกับฮิลลารีคลินตันไปจนถึงผู้บริหารระดับสูงในองค์กรต่างๆ จริง ๆ แล้วเป็นมนุษย์กิ้งก่าแปลงกายมา หรือไม่ก็ถูกควบคุมโดยพวกนี้อีกที เขาก็เชื่อมโยงแนวคิดนี้กับตำนานโบราณคัมภีร์ลึกลับ อย่างที่บางคนเชื่อว่าเป็นบันทึกความรู้โบราณที่เรียกว่า Emerald Tablets แล้วก็รวมถึงคำให้การของผู้ที่อ้างว่าเคยถูกเอเลี่ยนลักพาตัว ซึ่งบางคนก็บรรยายลักษณะผู้ลักพาตัวว่าคล้ายๆสัตว์เลื้อยคลานนะคะ
ฟังดูเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับ แล้วความเชื่อหลักๆ คือ พวกเขาควบคุมโลกได้ยังไงครับ ผ่านช่องทางไหน
ไอค์และคนที่เชื่อทฤษฎีนี้ เขามองว่ามนุษย์กิ้งก่าพวกนี้สืบทอดอำนาจผ่านสายเลือด หรือ bloodlines เฉพาะกลุ่มอะค่ะ แล้วก็ควบคุมองค์กรลับที่เชื่อว่าทรงอิทธิพลอย่าง Illuminati และเชื่อว่าอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์สำคัญสำคัญในประวัติศาสตร์หลายอย่างเลย ตั้งแต่การลอบสังหารประธานาธิบดีเคนเนดี การสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่า ไปจนถึงเหตุการณ์ 9/11
เป้าหมายคือเพื่อควบคุมมนุษยชาติ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือควบคุมทิศทางของโลกเพื่อผลประโยชน์ของเผ่าพันธุ์ตัวเอง แต่แน่นอนนะคะว่าแนวคิดของไอค์เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมาก จากทั้งนักวิชาการแล้วก็สื่อกระแสหลัก ว่าเป็นการตีความที่แบบว่าเกินจริงไปมาก ขาดหลักฐานที่จับต้องได้ที่พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้จริง ๆ บางครั้งข้อกล่าวหาของเขาก็ถูกมองว่ามีนัยยะของการต่อต้านชาวยิวแฝงอยู่ด้วยนะคะ เช่น การอ้างว่าตระกูลรอสไชลด์ซึ่งเป็นตระกูลนายธนาคารชาวยิวที่มีชื่อเสียง ก็เป็นส่วนหนึ่งของสายเลือดมนุษย์กิ้งก่านี้ด้วย
พอพูดถึงเรื่องหลักฐานก็น่าสงสัยเหมือนกันครับว่า แล้วกลุ่มคนที่เชื่อเนี่ยเขาใช้อะไรมายืนยันความเชื่อนี้กันครับ มีหลักฐานอะไรที่ถูกเอามาอ้างบ่อยๆ บ้างครับ
ส่วนใหญ่ที่เห็นอ้างกันนะคะ ก็จะเป็นพวกภาพหรือว่าวิดีโอที่ดูผิดปกตินะคะ เช่นคลิปวิดีโอที่อาจจะความละเอียดต่ำหน่อย ที่จับภาพบุคคลสาธารณะ แล้วก็เกิดแบบว่าความผิดพลาดทางเทคนิค หรือมุมกล้องแปลกๆ ที่ทำให้รูปลักษณ์ดูบิดเบี้ยวไปชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็ตีความไปเลยว่าเป็นการคืนร่างเดิม หรือเห็นดวงตาแบบกิ้งก่า
อ๋อ พวกคลิปที่ภาพมันแตกๆ หรือสีเพี้ยนๆหน่อยเนี่ยเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ หรือบางทีก็เป็นภาพถ่ายที่ตาหรือผิวหนังดูแปลกๆ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันอาจจะเกิดจากแสงเงา คุณภาพของภาพหรือปัญหาดิจิทัลก็ได้ นอกจากนี้ก็มีเรื่องคำให้การส่วนบุคคล หรือการตีความสัญลักษณ์โบราณต่างๆ ที่เขาเชื่อว่าเชื่อมโยงกับ reptilians ค่ะ
แล้วในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ หรือจิตวิทยา เขามีคำอธิบายปรากฏการณ์ความเชื่อแบบนี้ไหมครับทำไมคนถึงเชื่อเรื่องที่มันดู เหลือเชื่อมากๆขนาดนี้ได้
ก็มีคำอธิบายที่เป็นไปได้หลายอย่างนะคะ อย่างหนึ่งคือ สมองมนุษย์เราเนี่ยมีการตอบสนองที่ไวเป็นพิเศษต่อรูปร่างที่คล้ายๆงู ซึ่งอาจจะเป็นนกลไกการเอาตัวรอดที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณทำให้เรามีแนวโน้มจะรู้สึกหวาดระแวง หรือตีความสิ่งที่คล้ายสัตว์เลื้อยคลานในแง่ลบได้ง่ายกว่าปกติ
อืม น่าสนใจครับ
นอกจากนี้ทฤษฎีสมคบคิดโดยทั่วไปนะคะ มันมักจะตอบสนองความต้องการทางจิตใจของมนุษย์ ที่อยากได้คำอธิบายง่าย ๆสำหรับเหตุการณ์ที่ซับซ้อน หรือความรู้สึกไม่มั่นคง ควบคุมอะไรไม่ได้ในชีวิต การมีศัตรูที่มองไม่เห็นอย่างมนุษย์กิ้งก่าเนี่ย ก็อาจทำให้รู้สึกว่าโลกที่วุ่นวายนี้มันมีเหตุผลง่าย ๆ บางอย่างอยู่เบื้องหลังก็ได้ค่ะ
เข้าใจได้ครับ บางคนก็พยายามโยงกับคัมภีร์ทางศาสนาด้วยใช่ไหมครับ อย่างเรื่องงูในสวนอีเดนในไบเบิล
ใช่ค่ะ มีความพยายามเชื่อมโยงแบบนั้นเหมือนกัน แต่ถ้ามองตามหลักเทววิทยาส่วนใหญ่นะคะ การกล่าวถึงงูหรือมังกรในคัมภีร์ไบเบิลเนี่ย มักจะถูกตีความในเชิงสัญลักษณ์มากกว่าค่ะ ว่าหมายถึงความชั่วร้าย การทดลอง การหลอกลวงหรือซาตาน ไม่ได้หมายถึงเผ่าพันธุ์สัตว์เลื้อยคลานจริง ๆ ที่เดินปะปนกับมนุษย์ การตีความตามตัวอักษรแบบนั้น มักจะไม่ใช่แนวทางหลักของนักเทววิทยาเท่าไหร่ค่ะ
น่าเสียดายนะครับที่บางครั้งความเชื่อแบบนี้ มันก็นำไปสู่ผลกระทบที่รุนแรงในโลกเป็นความจริงได้เหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ ความเชื่อในทฤษฎีสมคบคิดที่มันสุดโต่งมากๆ แบบนี้ สามารถสร้างความหวาดระแวง ความไม่ไว้วางใจในสังคม แล้วก็สถาบันต่างๆ ได้ เกิดการแบ่งแยก หรือในกรณีที่เลวร้ายมากๆ ก็อาจนำไปสู่ความรุนแรงได้ อย่างที่เคยมีข่าวเศร้าเกิดขึ้นจริง ๆ ที่อเมริกา ที่พี่ชายฆ่าน้องชายเพราะเชื่อว่าเป็นมนุษย์กิ้งก่า
โอ้รุนแรงขนาดนั้นเลยนะครับ แต่ในอีกด้านหนึ่งแนวคิดเรื่องมนุษย์กิ้งก่าเนี่ยก็แทรกซึมอยู่ในวัฒนธรรมสมัยนิยมเยอะมากเลยนะครับ ทั้งหนังทั้งทีวีซีรีส์
ใช่เลยค่ะ มันกลายเป็นวัตถุดิบยอดนิยมในนิยายวิทยาศาสตร์ แฟนตาซี สยองขวัญไปแล้ว เราเห็นได้ในหนังคลาสสิกอย่าง V ที่เป็นซีรีส์เก่ามาก หรือหนัง They Live ไปจนถึงหนังบล็อกบัสเตอร์ยุคหลังๆ อย่าง Godzilla vs Kong ก็มีพูดถึงโลกใต้พิภพ หรือในซีรีส์ดังๆ อย่าง Doctor Who หรือ The X-Files นี่ก็มีเยอะเลย รวมถึงในวิดีโอเกมการ์ตูนต่างๆ มากมาย มันก็สะท้อนว่าแนวคิดเรื่องผู้แฝงตัวที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ย มันมีเสน่ห์แล้วก็กระตุ้นจินตนาการของผู้คนได้ดีจริง ๆ ค่ะ
สุดท้ายนี่ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าทำไมทฤษฎีที่ดูเหมือนจะแบบว่า ห่างไกลความเป็นจริงมากๆ แล้วก็ขาดหลักฐานที่ชัดเจนขนาดนี้ ถึงยังคงอยู่ได้ แล้วก็ยังมีคนเชื่อ หรืออย่างน้อยก็ให้ความสนใจ ส่งต่อกันมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ
นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ บางทีมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีมนุษย์กิ้งก่าอยู่จริงหรือไม่จริงก็ได้นะคะ แต่อาจจะสะท้อนถึงความรู้สึกไม่ไว้วางใจในอำนาจรัฐ หรือผู้มีอำนาจ ความสับสนในยุคข้อมูลข่าวสารที่มันท่วมท้นไปหมด หรือเป็นความพยายามที่จะหาคำตอบง่าย ๆ ให้กับโลกที่มันซับซ้อน แล้วก็ดูเหมือนจะควบคุมอะไรไม่ได้เลย การพูดถึงมนุษย์กิ้งก่าเนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่ผู้คนใช้แสดงออกถึงความกลัว ความกังวล เกี่ยวกับผู้มีอำนาจที่มองไม่เห็นก็เป็นไปได้ค่ะ มันก็ชวนให้เราตั้งคำถามนะคะว่า อะไรคือความจริง แล้วเราเลือกที่จะเชื่ออะไรในโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่ามากมายขนาดนี้
ครับ เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณ